เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ของน้องจ๊ะจ๋ารถสวยเกรด A นะคะ วันนี้น้องจ๊ะจ๋าได้เอารถเจ้าพ่อตลาดวายมารีวิวให้ท่านผู้ชมทุกคนได้ชมกันอีกแล้วนะคะ กับนิสสันนาวาร่า 2.5 ตัว EL Black Edition 4 ประตู เกียร์ออโต้ค่ะนะคะ มาในปี 2019 จดปี 2020 เลย ราคาเพียง 499,000 บาทเท่านั้นนะคะ ราคานี้ลูกค้าฟังไม่ผิด ไมล์เพียง 17,000 กิโลเมตรเท่านั้น ใครสนใจนะคะ อยากได้รถสภาพสีสวยปีใหม่ไม่น้อย ไม่ควรพลาดเลยนะคะสำหรับสาวกนาวาร่านะ รถอยู่ที่ถนนเสรีไทยซอย 68 ก่อนถึงสี่แยกมีนบุรีกรุงเทพนะคะ น้องก็จะเอาความคุ้มค่าเอาความสวยความสดใหม่มาให้แล้วนะคะ ในส่วนของนะคะฝากระโปรง นะคะ แล้วก็ชุดแต่งรอบคันเนี่ยเดิมทั้งคันเลยนะคะ รถคันนี้เป็นรถหน่วยงานนะคะ สภาพเดิมๆสวยๆ ราคา 499,000 บาทเนี่ยสามารถฟรีดาวน์ได้นะคะ ลูกค้าไม่ต้องใช้งบดาวน์หรืออยากใช้งบดาวน์ก็ได้นะคะ รีบคว้านิดนึงนะคะ เพราะว่าล็อตนี้มา 5 คันนะคะ ไมล์หลักหมื่นทั้งหมดเลยนะคะ ตอนนี้ติดจองไปแล้ว 2 คัน รีบคว้าไปเลยนะคะ คันนี้ยังว่างอยู่นะ น้องก็จะรีบรีวิวให้ดู แกบด้านข้างสวยเหมือนเดิมนะคะ ไม่ว่ารวมไปถึงคิ้ว ซุ้มล้อคิ้วชุดแต่ง นะคะ รายละเอียดเดิมนะคะรถเข้ามา เนี่ยล้างตั้งขายได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้ามาชมรถตัวจริงรับรองตรงปกแน่นอนค่ะนะคะ โทรหาน้องจ๊ะจ๋าได้เลย ถ้ากำลังอยากได้นาวาร่า4ประตูสีขาวมุกนะคะ ชุดแต่งขาวดำแบบนี้นะคะ ตัวรถสวยพร้อมหลังคาแคลรี่บอย กุญแจสำรองครบนะคะ กุญแจสำรองครบ แล้วก็ กุญแจหลังคาแคลรี่บอยครบนะคะ หลังคาแคลรี่บอยเนี่ยก็เป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ สีดำก็ได้สีดำสีเทาดำก็ได้สีเทาดำนะคะ น้องก็จ๋ามี 5 คันรีบคว้าเลยนะคะ รายละเอียดรถเนี่ยมาแล้วล้างตั้งขายเลยจริง ๆนะคะ รถกริบมากนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวล้อแม็กเนี่ยนะคะ ล้อแม็ก เป็นแม็กแท้แม็กเดิมนะคะ ดิสหน้าดำหลัง ตัวหน้ายาง 265/60 R18 ดอกยางเนี่ยได้ยางของยี่ห้อ ตัวนี้นะคะ เป็น All Terrain เลยนะคะ ยางยี่ห้อโยโกฮาม่านะคะ ยางปี 2024 สัปดาห์ที่ 9 เปลี่ยนให้ครบหมดแล้วนะคะ ใต้เบ้าโช้คกระบอกโช้คช่วงล่างสภาพเดิม บอกตรงๆเลยว่าคันนี้สวยกริบจริงนะคะ เพราะว่า ตัวคันตัว EL เนี่ยนะคะ ก็จะได้ในส่วนของ นะคะ เป็น กล้องมอง 360 องศา กระจกพับอัตโนมัติไฟฟ้า ไฟเลี้ยวมองข้าง LED นะคะ คิ้วซุ้มล้อครบนะคะ ฟิล์มครบ Smart Entry ครบ สติกเกอร์รายละเอียดเดิมต่างๆ สวยงามครบหมดเลย ตัวรถสวยมากนะคะ FC เข้ามาชมรถตัวจริงได้นะคะ ถ้าไม่อยากพลาดความคุ้มค่าในวันนี้ น้องจ๊ะจ๋าเอามาเสิร์ฟนะคะ เป็นรถที่น่าใช้นะคะ ทั้งปีใหม่ไมล์น้อยนะคะ ประหยัดทั้งคุ้มทั้งทนนะคะ สายแกร่งสายถึกสายทน เอาไปใช้ยังไงก็ไม่ขาดทุนนะคะ แนะนำให้ซื้อไปใช้งานยาวๆนะคะ แต่ถ้าใครที่ซื้อแล้วเปลี่ยนรถบ่อยๆ ไม่ค่อยแนะนำนะคะ เพราะว่าถ้า มือ2มือ3แล้วเนี่ยราคามันร่วงนะคะราคามันถูกนะคะแต่ใครที่จะเอาไปใช้งานเนี่ยน้องจ๋าแนะนำแล้วขนมันขนปาล์มขนยางขนน้ำยางนะคะค้าขายรับเหมาก่อสร้างเนี่ยรุ่นนี้น่าใช้แล้วได้เกียร์ออโต้นะคะผู้หญิงขับได้ผู้ชายขับดีแล้วขับเดินทางไกลนะคะสะดวกสบายทั้งประหยัดน้ำมันนะคะจุดเด่นของเขาหลักๆก็มีเยอะนะคะน้อยมากเลยนะคะ น้อยมากเลยที่หน่วยงานบางหน่วยงานที่เขาจะใช้นิสสันนาวาร่านะคะส่วนมากเนี่ยเขาจะใช้เป็นแบรนด์ของ เขาจะใช้แบรนด์ของโตโยต้าและอีซูซุส่วนใหญ่เลยนะคะแต่วันนี้นะคะความคุ้มค่าเนี่ยเอามาให้ทั้งกล้องหน้ากล้องหลังนะคะกล้องหลังแล้วก็กล้องมอง360 องศาในส่วนของนะคะกันชนท้ายนะคะในส่วนนี้นะคะก็ได้ในส่วนของเซ็นเซอร์ถอย 4 จุดเลยนะคะ ตัวแคลรี่บอยนะคะก็ดวงไฟตาที่ 3 ใช้งานได้ปกติมีกุญแจครบนะคะฝาท้ายแท้ฝาท้ายเดิมนะคะใช้งานง่ายนะคะเนี่ยรายละเอียดเนี่ยถ้าจ๋าเปิดให้ดูเลยนะคะ liner สวยใหม่มาก liner สวยใหม่มากนะคะรีบคว้าเลยหรือจะนัดน้องกระจ๋าเข้ามาดูรถก่อนได้เดี๋ยวไม่ทันนะคะน้องกระจ๋าบอกเลยเนี่ยรถไม่ 17,000 กิโลเมตรแม้กระทั่งตัว liner ยังไม่มีชำรุดไม่มีถลอกเลย น็อตแก้มซ้ายแก้มขวาสภาพเดิมสภาพสวยสภาพสดสภาพใหม่นะคะตัวนะคะน็อตไม่มีแกะไม่มีถอดนะคะนี่รายละเอียดเดิมเห็นกันชัดๆเลยนะคะรับรองมาดูรถตัวจริงตรงปกแน่นอนนะคะสำหรับ FC น้องจ๊ะจ๋าแล้วก็สาวกนาวาร่าหาที่ไหนสวยๆเกรด A แบบนี้ไม่มีนะคะที่เพชรยนต์มีให้หนูมีให้เลือกทุกสีเลยหนูมีให้เลือกทุกสีเลยแต่ว่าถ้าเกียร์ออโต้หนูมีให้3สีมีขาวมีเทาดำแล้วก็มีดำนะคะรถสวยมากค่ะท่านผู้ชมนะคะนี่กล้องสดนะคะเนี่ยน้อง 2-3 คนเนี่ยก็คือรอคิวต่อถ่ายคลิปเลยนะคะแต่ใครที่เห็นคลิปน้องจ๋าแล้วรีบเลยนะคะสดมากตัวรถสวยจริงๆไม่มีตำหนิเลยนะคะนี่คือรถมือสองนะคะที่สภาพน้องป้ายแดงที่ราคาดีไม่น้อยปีใหม่สภาพสวยๆนะคะคิ้วซุ้มล้อรายละเอียดชัดเจนนะคะ ตัวล้อแม็กสภาพเดิมๆสวยๆนะคะดอกยางนะคะเด็ดมากนะคะดอกยางคือสวยจริงๆนะคะรายละเอียดแม้กระทั่งตัวนะคะบันไดทางขึ้นหรือตัวนะคะภายในที่จะ เป็นผู้โดยสารนะคะห้องผู้โดยสารด้านในนะคะเดี๋ยวน้องจ๋าขออนุญาตนะคะเปิดให้ดูมุมกว้างๆนะคะ Smart Entry เนี่ยให้มานะคะ น้องจ๊ะจ๋าจะพูดเสมอว่ารถรุ่นนี้นะคะเป็นรถแบรนด์รองที่เป็นกระบะแบรนด์รองที่ไม่ห่วงออปชั่นได้ทั้งความกว้างนะคะได้ทั้งความทนได้ทั้งความประหยัดได้ทั้งความคุ้มนะพูดถึงว่าถ้าซื้อรถนาวาร่าที่บริษัทเพชรยนต์นะโดยเฉพาะมาซื้อกับน้องจ๊ะจ๋านะคะบอกเลยไม่มีผิดหวัง ภายในนะคะรถคันนี้ไม่ 17,000 กิโลเมตรนะคะภายในเนี่ยบอกเลยนะคะกริบมากนะคะกริบมากตัวเบาะแทบจะไม่มีรอยนั่งเลยอันนี้เป็นตาจ๊ะจ๋านะคะ แว่นตาจ๊ะจ๋านะ นี่กุญแจมี2ดอกนะคะกุญแจมี2ดอกนะคะนี่เบาะเนี่ยให้เห็นเลยนะคะสภาพตัวเบาะสวยค่ะสวยนะคะใช้คำว่าสวยว่าเปลืองมากนะคะตัวเบาะเนี่ยสวยเดิมนะคะมันสดนะคะสภาพกริบสภาพใหม่คันนี้นะคะชงแล้วนะคะ FC คันนี้ชงแล้วนะคะน้องก็จะรีบเอามาให้ชมนะคะคอนโซลด้านหน้ามองกล้อง360องศาแอร์ออโต้เกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดแล้วก็ที่สำคัญคือที่จะได้ไปก็คือตัว ถังดับเพลิง อันนี้มีนะเต็มเลยนะ มีให้ติดรถไปเลยถ้าใครบอกว่ามันเกะกะถอดออกเก็บไว้ที่บ้านได้หรือเอาไปใส่กระบะหลังได้นะคะตรงนี้ในส่วนของนะคะตัวน็อตเนี่ยรายละเอียดนะคะเดิมแท้เลยนะคะไม่มีรอยทำสีไม่มีรอยพ่นสีนะคะน้องก็จะเอามาเสิร์ฟแล้วนะคะสาวกคนไหนตามหานิสสันสวยๆนะคะติดต่อหาน้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์ด่วนๆรีบๆเลยนะคะตัวรถสวยมากนะคะเนี่ยเบาะด้านหลังเนี่ยแทบจะไม่มีการใช้งานเลยนะคะ เบาะด้านหลังนะคะเพราะว่า ตัวเบาะด้านหลังเนี่ยไม่มีรอยนั่งเลยก็ว่าได้เพราะว่าความสวยความสดความใหม่นะคะลูกค้าดูจากที่น้องจ๊ะจ๋าแพนกล้องให้ดูได้เลยนะรถแบรนด์รองที่สุดคุ้มค่าน้องจ๊ะจ๋าเอามาเสิร์ฟท่านผู้ชมถึงหน้าจอนอนดูกับภรรยานอนดูกับสามีนะคะดูได้เลยแต่ส่วนใหญ่นะคะคุณผู้ชายเนี่ยเขาจะชอบรถแบรนด์นี้เพราะว่า1มันทนนะคะ2ถามว่าเรื่องการประหยัดน้ำมันเนี่ยมันพอๆกันกับ Isuzu D-Max แล้วก็ Toyota ไหมพอๆกันค่ะนะคะแต่ว่าช่วงล่างเนี่ยมันจะแกร่งนะคะช่วงล่างของเขาเนี่ยมันจะเป็นเหล็กกล้าเหล็กแกร่งทั้งคันเพราะฉะนั้นแล้วนะคะคันนี้เนี่ยนะคะรุ่นนี้นะคะก็จะเป็นรุ่นที่ขายดีสำหรับน้องจ๊ะจ๋าเลยเพราะว่ามาเท่าไหร่ไม่พอขายลูกค้านะคะ F แย่งกันแทบไม่ทันเลยนะคะนี่คือรถราคา 499,000 บาทนะคะน้องจ๊ะจ๋าเอามาให้ท่านผู้ชมแล้วถ้าสนใจรีบตัดสินใจถ้าคิดเยอะรถไม่อยู่รอแน่นอน แผ่นเพจอยู่จุดเดิมนะคะพวงมาลัย multifunction นะคะสภาพพวงมาลัยสอดคล้องกับเลขไมล์ 17,000 กิโลเมตรนะคะสภาพเดิมนะคะคันนี้ฟรีดาวอยากทราบรายละเอียดนะคะโทรหาจ๊ะจ๋าสามารถจองล็อกรถเข้ามาในบัญชีบริษัทเพชรยนต์ก่อนได้เลยนะคะคอนโซลนะคะพวงมาลัยสวยนะคะไมล์แท้ 17,207 กิโลเมตรคอนโซลด้านหน้าสวยสดใหม่นะคะคอนโซลแอร์คอนโซลเกียร์ต่างๆสวยเดิมหมดครบนะคะกระจกนะคะมองหลังปรับแสงอัตโนมัตินะคะความสวยความสดความใหม่นะคะถุงพลาสติกยังไม่แกะออกเลยนะคะแนะนำให้เข้ามาดูรถตัวจริงที่บริษัทเพชรยนต์นะคะถนนเสรีไทยซอย 68 นะคะเสียงปิดประตูไม่ตกค่าสวยขนาดนี้ก็มีแต่ป้ายแดงแล้วนะคะ FC ใครเป็นสาวกนาวาร่าไม่ควรพลาดเด็ดขาดเลยนะคะโทรหาน้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์เลยนะคะตัวรถสวยตัวรถเดิมรถมือ2คุณภาพป้ายแดงราคาโคตรถูกสุดคุ้มไม่ 17,000 กิโลเมตรราคา 499,000 บาทเดี๋ยวเราไปดูสภาพเครื่องยนต์กันนะคะว่าสภาพเครื่องยนต์จะสอดคล้องกับเลขไมล์หรือไม่เดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ เดี๋ยวเรามาชมนะคะในส่วนของตัวนะคะ เครื่องยนต์นะคะฝาครอบเครื่องนะคะหรือตัวเครื่องยนต์นะคะสภาพเดิมสภาพใหม่นะคะเครื่องยนต์สวยเดิมนะคะตัวน็อตฝากระโปรงไม่มีแกะไม่มีถอดนะคะเนี่ยดูได้เลยนะคะข้อมูลตรงนี้นะคะไม่สามารถโกหกลูกค้าด้วยตาเปล่าได้เลยไม่สามารถโกหกลูกค้าได้แม้กระทั่งตาเปล่าหรือว่าคำพูดลูกค้าสามารถมองเห็นได้เองชัดเจนตัวน็อตนะคะคันยึดหม้อน้ำคันกลางนะคะตัวนี้คันนี้สมบูรณ์แบบถือว่าคุ้มค่าถ้าเปรียบเทียบราคา 499 กับได้รถสภาพขนาดนี้นะคะถ้าเป็นน้องจ๊ะจ๋ากำลังเล็งรุ่นนี้อยู่น้องจ๊ะจ๋าไม่คิดนานแน่นอนรีบตัดสินใจนะคะตัวรถสวย ABS ป้ายสีแต้มมาจากโรงงานอยู่ครบเครื่องยนต์สวยสดไม่มีรอยหยดไม่มีรอยเยิ้มของน้ำมันเครื่องฉนวนกันความร้อนก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบนี่คือที่มาของคำว่ารถเกรด A คัดคุณภาพนะคะรถไม่ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีกอไม้ถ้าคุณลูกค้าสนใจคันนี้ดูอยู่ต่างจังหวัดแล้วอยากได้คันนี้นะคะโทรหาน้องจ๊ะจ๋าจองล็อกรถฝากเซ็นต่างจังหวัดได้หรือจะล็อกรถซื้อสดนะคะก็สามารถทำได้เลยรถคันนี้เป็นของคุณพี่เลยนะคะคุณพี่แค่มาดูรถถ้ามาดูรถแล้วไม่ชอบใจรับเงินคืนนะคะแต่รับประกันความพึงพอใจรถทุกคันเราคัดเกรดนะคะสวยภาพตรงปกแน่นอนนะคะไม่มีการแต่งฟิลเตอร์ไม่มีการปรับแสงเพิ่มนะคะนี่คือกล้องสดรีวิวสดแบบ real ๆนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะใครเป็นสาวกนิสสันนาวาร่าอยากได้ความคุ้มค่าขอให้รีบตัดสินใจรถคันนี้ปี 2019 จดปี 2020 ได้เกียร์ออโต้ 4 ประตูยกสูงนะคะหรือว่าเขาเรียกว่าตัว NP 300 ทะเบียน 1ขอไข่ขอไข่ 7335 นะคะสีขาวคันนี้ไมล์ 17,000 กิโลเมตรเอาไปไว้ใช้งานค่ะใครสนใจรีบโทรเข้ามานะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะเป็นกำลังใจให้น้องจ๊ะจ๋าด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ